โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Bannasorn CH นะครับ วันนี้เราจะมารวมช็อตเด็ดจากเกมเปส EP 1นะครับผม จังหวะแรกครับมาอยู่ที่แบร์รอบสันใจที่เจอหลาดแล้วยิงไกลนี่ เข้าไปเลยนะครับ ดูกันช้าๆอีกครั้งนึงนะครับบางคนอาจจะดูไม่ทันนะครับ ก็ยิงเลี่ยนๆนะครับ ลูกนี้ ยิงด้วยเท้าขวาลูกนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับผม จังหวะต่อมาครับคาฟูเรียกมาทางขวาแล้วยังไงครับ ลูกนี้ ยิงลูกนี้เอ้าเข้าไปเลยครับ ยิงอัดเข้าไปเลยนะครับ ลูกนี้ตอนแรกผมก็นึกว่าจะเปิดบอลนะครับ ที่ไหนได้ครับ ยิงเข้าไปเลย แล้วจังหวะนี้ยังไงครับเฟอร์นันโดตอเรสได้บอลแล้วยิงเข้าไปเลยครับ แล้วจังหวะนี้เป็นรูทกุลิตได้แอสซิสต์นะครับ ซึ่งผมก็ยังงงอยู่นะครับ กองหลังนะครับ เตะบอลไปโดนขาของรูทกุลิตแล้ว กลายเป็นได้แอสซิสต์ไปเฉยเลยนะครับ ลูกนี้ยิงเข้าไปนะครับ จังหวะต่อมานะครับ เป็นเฟอร์นันโดตอเรสชิปลูกนี้ชนคานแล้ว ตอนแรกนึกว่าบอลจะออกนะครับ แล้วบอลกระเด้งเข้าประตูไปนะครับ ลูกนี้ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จังหวะนี้ก็ชิปบอลชนคานแล้วบอลลอยขึ้นฟ้านะครับ เด้งกลับเข้าประตูครับ จังหวะต่อมาเป็นจังหวะที่ผู้รักษาประตูนะครับ วิ่งออกไปไล่บอลแล้วไปทำฟาวล์นะครับ ซึ่งตอนนี้จังหวะนี้เป็นเซากานาบี้นะครับ เล่นเร็วจับบอลแล้วยิงเลยนะครับ ก็เข้าไปแบบไม่มีผู้รักษาประตูอยู่นะครับ ผม จังหวะต่อมานะครับ เป็นจังหวะฟาวล์นะครับ แล้วมานูเอลทอมเบียมายืนอยู่ หน้าเป้านะครับ แล้วยิงเข้าไปเลยนะครับ แล้วจังหวะต่อมาเป็นจังหวะของทอมเบียครับจ่ายให้ปกเกล้านั้นยิงกลางสนามลูกนี้เข้าไปเลยครับ ดูกันอีกครั้งนะครับ จังหวะนี้ยิงกลางสนามจริงๆนะครับ ทอมเบียนะครับจ่ายให้ปกเกล้านั้นนะครับ แล้ว ยิงจากกลางสนามนะครับ ลูกนี้ผมก็ฝากให้คุณฮีโร่กับคุณอื่นๆให้เห็นนะครับ แล้วจังหวะนี้นะครับ เสื้อฟ้าครับยิงไปติด คือให้สังเกตคนที่ เบอร์ 26 นะครับแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับ จังหวะเมื่อกี้ กิลเบโตซิลวาคนนี้เปิดไปเซฟบนเส้นแล้ว เอ้าบอลไปจังหวะกักบนเส้นนะครับ เกือบทำเข้าประตูตัวเองไปนะครับ ลูกนี้เป็นโจเอลมาติปหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับ จังหวะต่อมาครับเป็นอาโนครับเตะมุมมา แล้วมาที่ฟาบินโยครับจับผม slow ภาพให้นะครับ ยิงทะลุแล้วเข้าไปเลยนะครับ ลูกนี้เป็นจังหวะวอลเล่เข้าไปเลยนะครับ ดูช้าๆชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกนี้ก็อาโนครับก็คือจ่ายมาที่ ฟาบินโยครับตรงกลางสนามแล้วยิงแบบตรงๆแล้วทะลุมาหมดเลยนะครับ จังหวะต่อมาครับเป็นเจอหลาดนะครับ ล็อกแล้วปั่นด้วยเท้าซ้ายโค้งๆครับ จังหวะต่อมาครับ อาโนเปิดเข้ามาแล้วเป็น น่าจะเป็นฮาแลนด์นะครับ จากการอากาศลูกนี้สวยงามครับ บอลไปเด้งชนหลังแล้วเข้าประตูครับ จังหวะต่อมาครับเป็น ลิโอเนลเมสซี่ปั่นด้วยเท้าซ้าย สวยงามนะครับผม ดูช้าๆชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจังหวะนี้ยิงไกลนะครับ แล้วก็ โกรับไม่ถึงครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ บอลมาอยู่ที่กลางสนามแล้วอาโนซัดเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ผมก็ดูไม่ค่อยจะทันเท่าไหร่นะครับ นี่มีท่าเต้นสุดกวนตีนนะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ ขออภัยในการพูดหยาบคายนะครับ ก็ จังหวะนี้เคลียร์ออกไปครับ ไม่ไปเข้าทางออกเลตแชมเบอร์เลนนะครับ ก็ยิงไกลลูกนี้สวยงามนะครับ จังหวะต่อมาน่าจะเป็นพาเวลเนตเวดหรือเปล่าครับ ปั่นเรียกนี้ปั่นลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับ ปั่นด้วยเท้าขวาจากฝั่งซ้ายนะครับ ดูช้าๆชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปั่นลูกนี้โค้งๆชนเสาเข้าประตูไปครับ แล้วครับ จังหวะนี้ยังไงครับ อยู่ทางฝั่งซ้ายภาพอาจจะเบลอๆขออภัยนะครับ เปิดมาจากทางฝั่งซ้ายครับ แล้วโรนัลโดจากอากาศลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอดครับลูกนี้เข้าไปเลยนะครับ แล้ว ดูช้าๆชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับจากฝั่งซ้ายเปิดเข้าไปลูกนี้จากอากาศเรียบร้อยครับ จังหวะนี้เปิดบอลโค้งๆเอ้าเด้งชนกองหลังเข้าโกลตัวเองเฉยเลยครับ ลูกนี้ เป็นการนำเข้าประตูตัวเองที่ฮาๆนะครับ ลูกนี้ <laughs> ช็อตเด็ดจริงๆครับ ลูกนี้ เปิดไปแล้วบอลโดนขาแล้วเด้งชนเสาเข้าประตูตัวเองไปนะครับ จังหวะต่อมานะครับ เป็นจังหวะที่สารัชอยู่เย็นนะครับ ให้บอลกับทางแบ็คแล้วปั่นเข้าไปครับหู ลูกนี้ปั่นโค้งโค้งโค้งเข้าไปเลยนะครับ จังหวะต่อมานะครับ เป็นจังหวะที่จะเลี้ยงเข้าประตูแต่ไปชนเสาแล้วเฉลิมพงษ์เกิดแก้วนะครับ ลูกนี้ คือ ตั้งใจจะ วิ่งกลับมาไล่บอลนะครับ แต่กลายเป็นว่าไปวิ่งชนบอลเข้าประตูตัวเองเลยนะครับ ลูกนี้ดูครับ เลี้ยงเข้าโกลตัวเองเฉยเลย <coughs> จังหวะต่อมานะครับ เป็นจังหวะที่ คายวอลเกอร์เลี้ยงมาแล้วชิปบอลข้ามหัวเหนือๆเข้าไปเลยครับ ลูกนี้เข้าไปดื้อๆครับ ดูช้าๆชัดๆอีกครั้งนะครับ ข้ามหัวเข้าไปเลยครับ ก็อันนี้เป็นเพียง EP 1 นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Bannasorn CH ด้วยนะครับ แล้วก็ทุกคนชอบช็อตไหนในคลิปนี้ครับ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ บ๊ายบาย